โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer นะครับผมและวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Hangar of Light นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มากันใน อี พี ที่ เจ็ด กันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมสำหรับการเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Hangar นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ยถามว่าเราจะไปไหนกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเอาใจสายเขียวนะครับท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวผมจะมานะครับสอนท่านผู้ชมเนี่ยหาสมุนไพรไว้ใช้เองนะฮะเออเผื่อหลายคนนะครับไม่รู้ว่าเออสมุนไพรเนี่ยอ่ามันช่วยอะไรนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้รู้สรรพคุณกันในคลิปนี้นะครับ รถหาย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับมันจะเรียกได้ตลอดเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือซื้อรถมาปุ๊บนะครับไม่ต้องเป็น วี ไอ พี ก็เรียกได้ทุกที่นะครับอ่ะถ้าไม่เชื่อนี่กดปุ่ม H ขึ้นมานะครับอ่ะแล้วเราก็กดไปที่อ่ารถตรงนี้นะครับเป็นรูปรถเนี่ยปุ๊บเราก็เรียกรถมานะกดเรียกรถนี่เป็นไงไม่ต้องเป็น วี ไอ พี แล้วก็เรียกรถได้นะครับแต่ก็จะเสียเงินในการเรียกเนาะเออโอเคนะครับท่านผู้ชมก็โอเคสตาร์ทรถแล้วก็ไปกันเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวก่อนจะพาไปทำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนนะฮะตอนนี้น้ำมันผมเหลือสามสิบแปดนะโอเคขอเติมน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันจะหมดเนาะ จอดเสร็จแล้วก็ทับนะครับผมเนี่ย F I L L นะครับผม F I L L นะ ปึ๊บอ่าแล้วก็เสียเงินไปนะครับนี่ ปึ๊บจนกว่าน้ำมันจะเต็มนะฮะ โอ้โห ก็เสียไปทั้งหมดกี่บาทเนี่ยอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็ลิตรละสิบห้าบาทนะครับก็โอเคนะครับน้ำมันเต็มเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำสิ่งที่ต้องทำทุก Payday ก่อนก็ทุก Payday นะครับท่านผู้ชมผมแนะนำเลยนะครับการไปวัดกับไปเขาเรียกว่าไงไอ้ที่ละหมาดอะนะครับก็คือมัสยิดปะเออนั่นแหละนะครับคือเราต้องทับ จี พี เอส ไปนะครับผม อ่าหรือว่าใครรู้สถานที่แล้วก็ได้นะครับอ่าไปที่สถานที่ต่างๆนะไปวัดก่อนแล้วกันนะครับไปวัดนะอยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับอ่าวัดนะนี่ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับผมเพื่อไปสวดมนต์ก่อนนะครับนะ Payday นี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับมันสามารถเช็คได้ด้วยเนาะเดี๋ยวผมค่อยกดให้ดูเนาะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บนี่ มาที่หลวงพ่อนะแล้วเราก็กดปุ่ม N นะท่านผู้ชมง่ายๆ กดโอเคนะครับเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าได้อะไรนะปึ๊บโอเคได้รับ อี เอ็กซ์ พี สิบเลยนะโอเคเฟี้ยวเลยนะก็วิธีเช็คนะครับว่าใน Payday เนี่ยเราทำไปแล้วแล้วอย่างนะครับก็คือกด H นะท่านผู้ชมแล้วเราก็ไปที่มุมล่างซ้ายสุดเลยนะครับอ่ะแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ครับ เอ่อตรวจสอบภารกิจเซิร์ฟเวอร์ครับผมนี่ตรวจสอบภารกิจเซิร์ฟเวอร์กดเข้าไปปุ๊บนะนี่ นะครับปฏิบัติแล้วนะครับผมสมบัติพระขุดสมบัติด้วยเออลืมลืมไปนะครับขุดสมบัติก็ยังไม่ได้สอนท่านผู้ชมเลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวสอนเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสอนการหาสมบัติกันเลยนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับทับ เอส ซี Pay นะครับท่านผู้ชม นี่ เอส ซี แล้วก็ Pay นะครับเห็นไหมกดไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีบน map นะครับขึ้นมาให้เราไปหาสมบัตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นี่อยู่บนนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมของผมนะอ่าของท่านผู้ชมก็มันอาจจะไม่ได้อยู่จุดเดียวกับผมนะครับเพราะว่ามันก็จะ random หรือว่าสุ่มนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ไป อันนี้ก็เป็นการหาสมบัตินะท่านผู้ชมหาได้ทุก Payday นะครับผม Payday ละครั้งนะครับก็คือทับ เอส ซี Pay นะครับ เอออย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมันก็จะได้ของนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของผมเนี่ยจะได้อะไรเนาะน่าจะไม่ไกลไม่ไกลแหละนะครับมันน่าจะอยู่แถวๆบริเวณต้นไม้นะท่านผู้ชม อ่าน่าจะเป็นด้านหน้านี้หรือเปล่า ฟึบนั่นไงนะครับใกล้ต้นไม้พอดีนะอ่ะ แล้วลงไปเก็บเลยนะครับสมบัติฟึบนี่นะครับขุดสมบัติไปอ่าเราดูได้มุมซ้ายบนเลยนะครับว่าจะได้อะไรเนาะ ฟึบได้อะไรเอ่ย ขุดน้ำกันแล้วเนี่ย <laughs> สมบัติน่าจะลึก โอเคเราได้รับเพชรสิบสามแล้วก็ทองมาอีกสิบสามนะเอ้ยเพชรสามนะเพชรสาม <laughs> มองผิดนะแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี บวกสองด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่โคตรแจ่มนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะเรียบร้อยฮะแล้วก็ทำภารกิจเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับภารกิจสุดท้ายก็คือการละหมาดนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะครับผมนี่ภารกิจทางเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้เราปฏิบัติไปแล้วสองอย่างนะครับก็คือสวดมนต์กับขุดสมบัตินั่นเองนะอย่างที่บอกโอเคแล้วเราก็มาที่ละหมาดนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ปฏิบัตินะครับละหมาดก็เอ่อไม่มั่นใจว่ามี จี พี เอส หรือเปล่าแต่ปกติผมจะจำ map เอาไว้นะครับมันจะอยู่บริเวณใกล้จุดเกิดเลยนะครับเนี่ย จำได้ว่ามาจากจุดเกิดบริเวณแถวเนี้ยแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยก็คือตรงนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ ผมจำได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับ เกือบเลยนะ แล้วก็ลงไปเลยนะครับ ละหมาดนะจุดละหมาดต่อยเข้าไปนะครับ โอเคไป ไปละหมาดกันเลยนะครับเราก็มาเปลี่ยนชุดนะครับกดปุ่ม N นะครับนี่ได้เป็นสายเขียวเรียบร้อยนะใส่ skin เอาไว้นะ <laughs> แล้วเขาก็ละหมาดนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะตอนนี้เข้าเซตแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาสมุนไพรนะเออโอเคเราได้กล่องลึกลับนะท่านผู้ชมอ่าเห็นป้าด้านบนมันมีบอกว่าให้เราทับ บี เอ็กซ์ หนึ่ง นะแล้วก็ทับ บี เอ็กซ์ หนึ่ง เลยนะครับ บี เอ็กซ์ หนึ่ง นะฟึบได้อะไรเอ่ย โอ้ได้ เออเงินสดร้อยกว่าบาทนะ <laughs> นะโอเค นะ เรียบร้อยครับผม อ่ะต่อไปนะครับแล้วก็มาสู่อ่าเรื่องหลักที่เราจะมาทำกันเลยก็คือการไปปลูก อ่าสมุนไพรนะเรียกว่าสมุนไพรแล้วกันนะพูดตรงๆไปเดี๋ยวโดนแบน <laughs> ก็คือการนั่นเองนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะมีนะครับผม อ่าในการแบบใช้เองนะครับก็คือสามารถไปทำได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปปลูกนะท่านผู้ชมแล้วก็สอนวิธีใช้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคก็ให้เรานะครับผม อ่า ทับ จี พี เอส เลยนะครับท่านผู้ชม จี พี เอส นะครับอ่ะแล้วเราก็ไปที่อาชีพเกษตรกรนะครับแล้วก็มันจะมีนะครับปลูกกันนั่นเองนะครับอันนี้ปลูกกันนะเราก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะมีในแมปนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาไปนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะมาลองนะครับผมแล้วก็พาไปเลยนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็มาถึงกันเรียบร้อยนะฮะสำหรับจุดตรงนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
นะเอ้ยอะไรวะ
ครับ นี่นี่นี่คือเจ้าหน้าที่ครับหยุดได้ไหมครับ
เฮ้ย อะไรครับอะไรครับว่าไงครับ
เออมาทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อ แล้วผมต้องบอกให้รู้ไหมเนี่ยครับ
ต้องบอกครับต้องบอกครับคุณรู้ไหมผมเป็นใครเนี่ย
ทำไมอะครับ ใครครับ
คุณรู้ไหมผมเป็นใคร
เป็นใครครับ
ผมเป็นประธานบริษัทครับ
อะไรของเขาวะ โอเคนะครับ
เออครับพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับพื้นที่สุ่มเสี่ยง
อะไรครับเสี่ยงอะไรครับไม่ไม่เสี่ยงครับมันมันเสรีครับเซิร์ฟเวอร์เสรีครับผม
โอเค เฮ้ยมันสูบกัญชาไม่ได้
เสรีครับผมก็รู้ว่าคุณตำรวจเขาชอบเหมือนกันแหละใช่ป่ะ น่าเป็นไง <laughs> ตำรวจก็รู้
อันอันนี้เจ้าหน้าที่สามารถทำได้ครับอายุ
โอเค นะทุกคน ตำรวจก็ยังนะตำรวจก็ยังมีนะท่านผู้ชมนะของมันต้องมีนะท่านผู้ชม
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าปลูกเห็ดต้องเอามาแบ่งนะครับนี่คือข้อกำหนดของการปลูกกัญชา
อ๋อได้ได้ครับผมผมไม่มีปัญหาแล้วครับผมเป็นคนแบ่งปันอยู่แล้วครับโอเค
ไม่ใช่ไหมครับ โอเคครับ
แล้วก็กดปุ่ม N นะครับผม <laughs> แล้วเราก็
ไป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 ตรวจต่อเผื่อได้จับคนได้ไง
ซื้อต้นกล้ามาเลยเนาะ โอเค โอเคซื้อต้นกล้ามานะครับก็ซื้อไปสักห้าเมล็ดนะฮะ อ่ะสามสี่ ห้า
ถ้าคนคนไม่แบ่งถูกจับคูณสองนะครับ
หกก็ได้นะ
ใช่ผมมี taser นะอยู่ในตัว
ทำไมตำรวจบ้าอำนาจจังเลยครับเนี่ยอุ้ย
อ่าธรรมดาครับ
ธรรมดาครับธรรมดาคนเก่งครับ ตั้ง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 แต่เย็นนี่ผมจับมาหมดแล้วครับใช่ครับตั้งแต่เย็นนี่ผมจับหมดแล้ว
ผมลูกผอบอ
โอเคทุกคนเรามาปลูกกันเลยนะครับเราก็เดินมาในอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่สถานที่ปลูกนะครับตรงนี้มันจะเป็นจุดปลูกนะแล้วเดินเข้ามาแล้วก็มันจะมีโกดังนะเราก็ปลูกเลยครับกดปุ่ม N นะปลูกนี่ นะแล้วก็ปลูกไปเรียบร้อยนะครับผมก็ใช้เวลาอ่าสิบห้านาทีในการปลูกเพื่อโตเต็มวัยนะครับแล้วเราจะสามารถมาเก็บได้เนาะโอเคแล้วก็ปลูกไปเลยครับ ปึ๊บ นี่นะฮะก็ชิวๆนะ <laughs> รองเท้าสีแดงด้วย skin ก็เท่นะฮะโอเคนี่แล้วก็กด N ปลูกไปนะท่านผู้ชมอันสุดท้าย อ่ามันก็จะเต็มนะท่านผู้ชม ก็คือเต็มไอ้โกดังอันนี้แล้วก็สามารถไปปลูกฝั่งนี้ได้อีกนะเนี่ยมันจะมีอีกนะท่านผู้ชมก็เรามากด N ปลูกได้นะ อ่าเดี๋ยวผมปลูกแค่ฝั่งเดียวแล้วกันนะท่านผู้ชมอ่ะนี่มันก็ทำการปลูกไปนะครับเห็นไหมครับก็นะนี่คือสวนผมเองนะ <laughs> นะก็โอเคเดี๋ยวเราก็สามารถนะท่านผู้ชมไปทำอย่างอื่นได้นะครับในณเวลานี้เนี่ยก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันสิบห้านาทีนะครับก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับแต่ถ้าใครที่แบบรวยนะเออเงินมีเงินถึงเราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับมันจะมีจุดขายนะท่านผู้ชมสามารถกดปุ่ม N นะครับขายอะไรเออมันเป็นขายยาเร่งโตนะครับเนี่ยหมื่นห้านะครับก็แน่นอนว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันช่วยอะไรได้เยอะมามากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเราก็ซื้อมาสักอันนึงอ่ะ เสียไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับนะแล้วก็มาสักต้นหนึ่งแล้วกันอ่ะต้นนี้แล้วกันกดปุ่ม N นะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ใช้ยาเร่งโตนะครับคือซื้อมาครั้งหนึ่งนะครับเราสามารถใช้ได้สามครั้งนะครับ คือซื้อยามาเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมดสามครั้งเราก็ซื้อไปเลยอ่ะเราก็ใช้ไปเลยดูนะเวลาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แปดร้อยวินะครับเราก็กดใช้ยาเร่งโตไป ฟึบ อ่ะเราก็รอไปนะครับผม with injection นะฮะ ฟึบ อ่ะดูนะครับผม ว่ายังไง ปึ๊บโอเคนะครับอ่าเห็นไหมเวลามันก็จะลดลงมานะครับผมไม่มั่นใจว่าลดเท่าไหร่นะ นั่นแหละท่านผู้ชม มันก็เป็นการเร่งโตนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะให้มันโตเร็วๆนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เอออยากจะใช้ยาเร่งโตนะครับโอเคนะท่านผู้ชมก็ซื้อมาใช้กันได้นะสำหรับยาเร่งโตสำหรับใครที่รวยแล้วแบบว่าอยากแบบทันใจก็ใช้ยาเร่งโตได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะนี่ skin โคตรเข้าผมบอกเลยซึ่งสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้นะครับถามว่าทำอะไรนะก็คือมันจะมีงานอยู่ใกล้ๆนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบว่ามาทำอันนี้แล้วเออไม่รู้จะทำอะไรดีไม่อยากจะไปไหนไกลอยากจะเฝ้าต้นด้วยนะฮะเราก็มาตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมีงานงานหนึ่งนะครับก็คือการเลี้ยงวัวนะฮะอ่าการเลี้ยงวัวผมไม่มั่นใจว่าเลเวลเท่าไหร่นะตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดเดี๋ยวมาดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเค ผมจอดตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็มาเลี้ยงวัวกันเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะรู้สึกต้องตัดหญ้าก่อนตอนแรกนะเลี้ยงวัวนี่ไงมันต้องใช้ต้นหญ้าสามต้นนะโอเคเราก็มาเลยครับ นี่มันบอกว่าเก็บหญ้าเลี้ยงวัวได้ที่นี่เท่านั้นอ่าแล้วก็มาที่นี่ครับต้นอ่าต้นหญ้าแล้วเรากดปุ่ม N นะปึ๊บนี่มันก็ทำการเก็บต้นหญ้านะครับหรือว่าเป็นการตัดหญ้านั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเราต้องใช้สามต้นในการเลี้ยงวัวหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะดูนะครับอ่าตัดมาได้สองนะท่านผู้ชมอ่ะมาต้นนี้บ้างนะครับโอเคเราก็มาทำไปเรื่อยๆนะครับก็คือระหว่างที่เรารอแบบต้นกล้ามันกำลังเติบโตเนี่ยเราก็สามารถมาหาเงินก่อนได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะฮะ โอเคได้มีอีกสองนะครับโอเค น่าจะ สามารถ อ่าเลี้ยงได้สักตัวแล้วแหละนะลองดูนะครับผมฟึบ ก็เลี้ยงวัวนะครับอ่าโอเคนะครับให้หญ้าเรียบร้อยนะครับเราเลี้ยงวัวได้แล้วครับตัวหนึ่งนะ โอเคเอ้ยทำไมมันแหลกวะ ไม่มั่นใจว่าทำไมแหลกเมื่อกี้นะเราก็รอวัวมันเติบโตนะท่านผู้ชมโอเคเมื่อให้อาหารวัวเสร็จนะครับมันบอกว่าคุณสามารถนะสามารถเลือกว่าเออเราจะรีดนมวัวหรือว่าเราจะผสมลูกวัวนะครับการผสมลูกวัวผมรู้สึกว่ามันต้องมีรถเพื่อบรรทุกลูกวัวด้วยหรือเปล่าที่ผมไม่มั่นใจนะเออผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าที่ผมแนะนำเดี๋ยวเรามารีดนมวัวก่อนดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเออผสมลูกวัวแล้วเอาวัวไปขายตรงไหนยังไงนะผมไม่มั่นใจนะก็เอาแค่นมก่อนแล้วกันนะครับมันน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่านะกดปุ่ม N นะครับแล้วก็เอาเป็นรีดนมวัวแล้วกันนะฟึบ รีดนมไปนะครับตรงนี้สงสัย object มันเยอะนะผมแหลกเลยเนี่ย <laughs> น่าจะมี object หญ้ามันเยอะนะ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้โอเคนะครับอ่าเราได้นมวัวมาเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมอ่าโอเค อ่ะลื่นแล้ว <laughs> นะครับโอเคเราได้นมวัวมาเรียบร้อยนะท่านผู้ชมอ่าโอเคเราก็กดปุ่ม N นะครับแล้วเราก็ ตัดหญ้าต่อนะครับนะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปทำมานะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตนะกินอาหารก่อนนะครับหิวนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ากัญชาของเราเนี่ยจะอ่า เติบโตเต็มวัยแล้วหรือยังนะครับท่านผู้ชมโอเคขออนุญาตกินน้ำกินอาหารก่อนนะฮะเหนื่อยมากนะครับการเลี้ยงวัวนี่โอ้ นะ <laughs> แล้วเราได้นมมาเท่าไหร่เอ่ยนมวัวอันนี้ป่ะนะดูข้อมูลนะครับผม อ๋อนี่ไงได้มายี่สิบนะท่านผู้ชมเอ้ยเยอะอยู่นะท่านผู้ชมยี่สิบชิ้นเดี๋ยวเอาไปขายให้ดูนะครับโอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไป ดูผลผลิตกันเราก่อนนะครับว่าได้ยังนะไม่อยากเข้าทางประตูนะกระโดดเข้าไปเลยนะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเห็นปะ ต้นมันขึ้นมาแล้วนะนี่เต็มเลยโอ้โหนี่แหละผลผลิตที่ผมต้องการ <laughs> ผมชอบความเป็นธรรมชาติท่านผู้ชมดู ดูดู ธรรมชาติจัดนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยแล้วกันนะครับกดปุ่ม N ในการเก็บนะท่านผู้ชมกดเก็บผลผลิตนั่นเองนะครับมาโอเคนะครับนะก็ได้มาเอ่อสองจำนวนนะครับผมเป็นกัญชาไม่สำเร็จรูปนะครับเราก็เก็บมาให้หมดนะฮะ ก็ทั้งหมดหกต้นนะครับต้นละสองนะท่านผู้ชมเราก็ได้มาทั้งหมดสิบสองนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่มันยังไม่เป็นตัวสำเร็จรูปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปอัดให้มันเป็นสำเร็จรูปก่อนนะท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวทำไม่ยากท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปทำนะฮะ โอเคนะครับอ๋ออันนี้ในเกมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะท่านผู้ชมนะเรื่องจริงก็ยังเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะท่านผู้ชมก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมอย่าไปลองหรือว่าไป ก็ผมก็ห้ามไม่ได้หรอกนะฮะ <laughs> นะก็แล้วแต่คนนะครับอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็ออกมานะครับผมแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับมันจะมีโกดังตรงนี้อยู่นะครับไม่ใช่โกดังเนี่ยมันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเราก็เดินเข้าไปในตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นเครื่องอัดนะเราก็กดปุ่ม N นะครับท่านผู้ชมเราก็กดตกลงนะครับปึ๊บโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเราก็รอเวลาตรงนี้นะครับแป๊บเดียวนะท่านผู้ชม ฟึบยังไงอ่าก็มันบอกว่าเราจะเสียกัญชาที่ไม่สำเร็จรูปไปสามนะครับผมแล้วเราก็ได้กัญชาเสพมาเป็นหนึ่งอันนะฮะเราก็เสียไปเลยนะครับอีกสามเนาะก็ผมจะพูดให้งงทำไมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมก็คือง่ายๆนะฮะเราก็ได้มาทั้งหมดสี่นะครับถ้าใครแบบเก็บมาได้สิบสองเนี่ยเราก็จะแพ็คได้สี่ครั้งนะครับท่านผู้ชม อ่าโอเคสรุปกันแบบง่ายๆเลยนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็น่าจะหมดแล้วนะครับกดปุ่ม H ขึ้นมาดูนะครับอ่านี่นะครับผมดูข้อมูลนะครับอ่าตอนนี้ผมมีกัญชาเสพอยู่เก้าชิ้นนะครับเก้าชิ้นแปลว่าผมมีอยู่แล้วด้วยนะครับก็คือมาลองทำดูแล้วแหละนะครับนะก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้เนาะก็อ่าท่านผู้ชมก็หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่แล้ววิธีวิธีใช้ล่ะใช้ยังไงนะครับอ่ามันมีอยู่สองรูปแบบนะครับในการใช้นะก็คือรูปแบบแรกนะครับคือเราเนี่ยอ่าทับ เอส ดับเบิลยู นะครับผมก็คือเนี่ยทับ เอส ดับเบิลยู นี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมกดปุ๊บนะครับมันก็ทำการเสพนะฮะแล้วก็สิ่งที่ได้นะครับก็คือเลือดเราจะเพิ่มนะครับ เอช พี ของเรามันจะเพิ่มนะเห็นไหมอ่ามุมขวาบนนะครับที่เป็นเก้าสิบสามตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองทับ เอส ดับเบิลยู อีกรอบหนึ่งนะครับ เอส ดับเบิลยู ฟึบ อ่าตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยหกแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อ่าก็คือมันจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับท่านผู้ชมใครที่แบบเจ็บตัวบ่อยๆเนี่ยมีอันนี้ช่วยได้นะครับท่านผู้ชมนะ อ่าโอเคก็เป็นอะไรที่แจ่มไปเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคืออะไรอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกด H แล้วก็กดไปที่ตรงนี้แล้วก็กดใช้ item นะครับ เนี่ยกดใช้นะครับมันก็จะทำการ เสพไปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าง่ายๆนะครับท่านผู้ชมใครจะทำ เอส ดับเบิลยู ก็ได้จะเปิดกระเป๋าดูดก็ได้แล้วแต่เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นสายเขียวนะฮะ <laughs> นะเดี๋ยวเราเรียกรถมาก่อนแล้วเอานมไปขายก่อนนะมีนมอยู่ยี่สิบเลยเมื่อกี้นะครับได้เงินด้วยอ่ะกดปุ่ม N นะครับเดี๋ยวเราไปเลยนะ อ่าเรามาปลูกกัญชาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องแบบเราต้องมีอาชีพเสริมหน้าเมื่อกี้ได้นมมาตั้งยี่สิบเลยเดี๋ยวเราไปขายกันดูนะครับว่าได้สักเท่าไหร่นะอ่าจุดขายนะครับผมไม่มั่นใจว่ามีใน จี พี เอส หรือเปล่าแต่ผมจำได้นะว่าขายตรงไหนก็คือให้เราขับขึ้นมาด้านบนนะครับ อ่าด้านบนตรงไหนบนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีจุดขายอยู่เอ่อบริเวณไหนบริเวณนี้แหละมั้งผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะบริเวณแถวๆนี้แหละนะครับมุมนี้แหละนะเดี๋ยวจะขับไปให้ดูนะผม จำบนแมปไม่ได้แต่ว่าผมจำไอ้สถานสถานที่ได้นะครับตรงนี้ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นอ่าซอยเข้าไปอยู่ นี่นี่นี่เห็นปะ อ่าเขาเลี้ยวขวานิดนึงอ่านี่นะครับด้านหน้านี้นะครับผม โอเคจะมี เอ็น พี ซี เป็นตะลุงยืนอยู่นะครับลุงแก่แล้วก็กดปุ่ม N นะครับแล้วเราก็ขายไปได้เลยปึ๊บนี่นะครับอ่าขายเรียบร้อยนะครับได้มา เจ็ดพันสี่ร้อย นะ อ่าก็คือกดปุ่ม N ปุ๊บมันจะขายนมวัวหมดเลยนะครับไม่ต้องกดหลายรอบนะโอเคนะครับได้มี เจ็ดพันสี่ร้อย นะท่านผู้ชมโอเคนะสำหรับคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับอ่าเอาใจสายเขียวนะคลิปนี้ก็คือใครที่ชอบนะครับผมหรือว่าจริงๆก็ไม่ใช่สายเขียวก็มาทำได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ดีดีเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยเวลาเลือดลดเนี่ยเราไม่ต้องแบบรอหมออะไรอย่างงี้นะคือเราแบบสามารถ ฮิลตัวเองได้โดยตัวเองเลยนะครับถ้าเรามีกัญชานะท่านผู้ชมก็เป็นอะไรที่แจ่มไปเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Hangar of life นะครับใครอยากเข้ามาเล่นก็ฝากเข้ามาเล่นกันด้วยนะท่านผู้ชมใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็นะครับมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ผู้ชมที่ดูกันจนจบนะครับ